ตุ๋น เล่นกับแม่หน่อยลูก ตกเตียง เอาแขนแม่ไอ้ตัวอะไรวะไอ้ตัวอะไรอยู่ใต้ผ้าห่มใต้ที่นอน มันมัน
กัดเลยตุ๋นกัดเลยกัดเลยเร็วเร็วกัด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  กัดเลย เอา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  เอ้ยกัดเลยกัดเลยกัดให้โดนกัดให้โดนเอาเอากัดให้โดน อุ้ยหมาดุ ดุไงดุวะ
ดู
นี่โอ้ยเชื่องเลยเจอขนมปุ๊บเป็นไง เชื่องไหม โอ้ยนิ่ง อืม ขนมสยบทุกอย่าง สุดยอด
เอาแย่ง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 
ไม่สนใจแล้วมีขนมอ่ะ หมดเลย
ตุ๋นพ่อแอบกินหมดแล้วตุ๋น
ของพ่อ อุ้ยเสียงเสียงอะไรก๊อกแก๊ก ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
อ่ะอยากกินทำไงขอมือ ขอมือเห็นใช่ไหม เดี๋ยวข้าง
ว้ายน้ำลาย
ข้างนี้ก่อนใจเย็น อ่ะข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้
นี่เป็นไง มับเลย แม่มัน
เฮ้ยสุดยอด
เช็ดน้ำลายตุนน้อย
อ่ะอยู่ข้างไหนเดี๋ยวอ่ะอยู่ข้างไหนข้างไหน ข้างนี้ โอ้ยโอ้ยเคี้ยวเคี้ยว เดี๋ยวแม่เช็ดน้ำลายแป๊บหนึ่งนะ อ่ะนอนลงก่อนนอนลง พักเบรกพักเบรกก่อน ขนมเต็มหน้าเลย
ความอร่อยหยุดไม่อยู่ นี่ไงหยุดไม่อยู่ มีอะไรในมือ
ไม่มีอะไร
ป้อนตุนทีแล้วป้อนตุนหน่อย อือหือ
เอาไม่ยังไม่ได้บอกเลยลูก
ไงไว ไวมาก นู่น ตุนเคี้ยวป่ะเมื่อกี้
เคี้ยวสองสามคำ
หมดแล้วลูก พอแล้ว ยังยัง
ชิ้นสุดท้ายแล้วนะ
ดูสายตา หมดแล้วนะตุน ฟับก็ปากแม่ ขอตุนหน่อย
หมดแล้ว
เรียบร้อย
อ่ะหมดแล้วนะ หมดแล้ว
เรียบร้อยตุนบอกว่า เออขอนอน พุงคาง
หมดแล้วลูกหมดแล้วครับ
อืม
หมดแล้วไม่สนใจแม่เลยนะทีนี้
อืมไม่มีอะไรไงไม่มีขนมไง ฮะ รักแม่ตอนมีขนมเนาะ อืม นะหาพ่อแล้ว
ไปหาพ่อไปมาหาพ่อมา
นะ หาพ่อแล้ว
ไปมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาเร็ว ไม่มาด้วย ไม่มีขนมไม่มา
หาพ่อไหม
<laughs> เอา